ดีทุกคน ก็วันนี้มาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมีปัญหาของบ้านนะครับ ก็คือ ดินทรุด ทรุดยังไง ไปดู โอเค อันนี้คือบ้านของเรานะครับ ถ้าดูคลิปย้อนกลับไปแรกๆที่เรามา ก็จะมีเขียวปี๋เลย แต่ว่าตอนนี้น่าจะแดดร้อนมากนะครับ แล้วก็ดินจะอยู่ในระดับ เนี่ย เห็นรอยไหม มันไม่เท่ากัน นี่นะครับ ไม่เท่ากัน ก็คือก่อนหน้านั้นอะ มันจะอยู่ประมาณขอบตรงนี้ ซึ่งตอนนี้อยู่มาปีครึ่งจะ 2 ปีแล้วนะครับ ก็เนี่ย เริ่มมีโพรง เริ่มมีอะไรที่ลงไปแล้ว ก็คือดินมันเลยทรุดลงไป ก็ตอนนี้ได้ติดต่อทางช่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละช่างจะมานะครับ อันเนี้ยเริ่มทรุดเห็นไหม นี่นะครับ ทรุดลงไป ประมาณนี้เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ ระดับขอบ จริงๆก็คือมันต้องอยู่ขอบประมาณนี้ นี่ ขอบดินนี่แหละฮะ เดี๋ยวไปดูนี่รอบบ้านกัน ส่องไปก่อนเห็นไหม อันตรายนกหนูงูเห่า งูนี่ โห อันนี้ยิ่งแล้วนะครับ เนี่ย อันตรายไม่คุ้มนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จริงๆก็คืออยู่ตรงขอบนี้ อันนี้ก็ลงมาขนาดนี้แล้ว โอ้ นั่นคือจิ้งจก ที่เราไม่ชอบ เออ จิ้งจก จิ้งเหลนวะ จิ้งเหลนไฟ โอเค ไปดูข้างๆกัน นี่คือด้านข้างนะครับ ก็คือหลังจากที่เราปู อ๋อ ตรงนี้เราจะปูกระเบื้องนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะฉีดปลวกนะครับ ก็ต้องฉีดปลวกด้วย เพราะว่าปลวกมาแล้วอันตราย <coughs> นี่นะ เห็นไหม ดินก็ลงไป อันนี้มีอะไรด้วย มีพวกมด ที่ยังไม่เข้าบ้านนะครับ อันนี้ท่อที่มีฝาแตกแล้ว ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็คือแตกตั้งแต่มาทำอะไรนะ เครื่องกรอง โอเค ไปดูหลังบ้าน หลังบ้านก็ปกติก็ไม่เดินอยู่แล้ว เพราะว่ามันน่ากลัว กลัวงู แล้วก็ข้างบนประมาณนี้ เนี่ย ข้างๆมันก็เริ่มทรุดแล้วนะครับ แล้วก็ดินแตก เนี่ยจิ้งจกก็ร้องอีก แล้วก็คือจิ้งจกที่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ก็คือ มีรูมีโพรง นะครับ ก็ ถามว่าถ้าไม่ทำได้ไหมก็ได้แต่ก็มันก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย <coughs> แล้วก็นี้ อ่าฮะ เนี่ยมันแตกนะครับ แล้วก็เห็นไหมดินมันก็ลงจากอันนี้ไปเนี่ย มันลงไปเยอะเหมือนกันปกติมันคือเท่ากับตัวปูนเลยแต่ตอนนี้คือมันลงไปเยอะ อ่าฮะ นั่นแหละทรุดลงมาเยอะนะครับผ่านมาประมาณ ปีครึ่งก็ลงไปเยอะเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม มันก็เห็นปูนโผล่มาแบบนี้ นะซึ่ง ที่เราตัดสินใจทำเพราะว่าตัวข้างหน้าบ้านมัน มีรูมีโพรงแล้วเราก็กลัวที่จะมีพวกสิ่งมีชีวิต อยู่ใต้โพรงนะครับ หนูไม่กลัวงูองกลัวงูใช่ ก็โดยประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างจะเข้า นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราคุยกับช่างกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างซึ่งเรามีทั้ง ปิดโพรงแล้วก็ ปูกระเบื้องรอบบ้านด้วย ไป รอพรุ่งนี้ไป ช่างมาแล้ว และช่างก็ลงมือทำแล้วด้วยไปดู อ๋อทำแบบนี้ ว้าว ก็คือขุดใต้ร่อง ครับ ฉีดน้ำทำความสะอาดก่อน ตอนนี้เอารถทรายเข้ามา แล้ว ที่หลังจากที่ เราเอาทรายเทแล้วก็ก่ออิฐ ถูปูน ก็จะอันนี้คือปิดโพรง นะครับเพราะว่า ดินน่าจะไม่ยุบตัวไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็จะเริ่มเอาถมทรายกัน รอบบ้านก็เริ่มถมแล้ว เดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันโอเคมาในบ้านเพราะว่าไม่อยากกลัวพี่ๆเขานะครับ ก็จะเห็นว่าจะถมทรายอย่างนั้น ก็ทรายก็จะไปอุดรูอุดช่องนะครับแล้วก็ ทำฝาให้ อันนี้ก็ <coughs> เททรายไปแล้ว ส่วนฝาท่อเดี๋ยวเขาก็จะเอามาเปลี่ยนให้นะครับ อันนั้นก็ใหม่ ใช่ไหมตรงนั้นนี่ ตรง นี้ ก็ ทำแบบนั้นเอา ต้องดูกันว่ามันทำแล้วมันจะยากขึ้นไหมเวลา maintenance พวก ท่อต่างๆนะครับดูดนู่นดูดนี่นะ อันนี้คือ สภาพบ้านณตอนนี้ ถมทรายไป หมดแล้วแล้วก็
อันนี้บล็อกใช่ไหม ที่ทำกันไม่ได้
ตอนนี้มันกันไว้ฉีดไอ้นั่นไงปลวกไง
อ๋อแต่ข้างล่างมันเป็นปูนอยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้ทำให้
อืม
อันนี้คือบล็อกฉีดปลวก แต่ไม่รู้ว่า
นี่ไงเปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่แผ่นนั้นไง ใช่ไหมเวลาเขาอัดปลวกเขาก็อัดท่อนั้นอ่ะ
อืม ไม่นี่หรือเปล่า
ใช่
ก็ถมขึ้นมาเยอะนะ
ใช่ แล้ว อันนี้ก่อขึ้น อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยน ก็ประมาณนี้แล้วก็เหลือ ช่องนี้ไว้ให้ กับ
ใช่ก็ดีกว่า
แล้วก็ช่องนี้ก็จะมี
อ๋อ
3ช่องที่ไว้ฉีดปลวกกับ อันนี้นะครับ
เออพอเป็นดินแล้วดูแบบ
ทรายเหรอ
น่าเดิน
อะไรเงี้ยเหรอ
เนี่ยแต่ถ้าจริงๆเราเอาเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันแบบผ่อนลงมาได้ไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าเห็นบ้านนั้นเขาท
ที่น้ำหยดใช่ไหมน้ำตก
ำเพราะว่าเวลามันตกมันตกแรงนะไม่ได้ตกแบบ
เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาซับเอาก็ได้
อะไรอ่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงตอนเย็นแล้วก็ คุณช่างนะครับ กับทีมงานก็ทำไป1วัน ตอนนี้น่าจะเกือบ5 โมงแล้วละก็เดี๋ยวไปดูกันว่า1วันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นกระเบื้องลาย หิน9ช่อง ที่ผมเลือกมากับแฟนนะครับ ส่วนนี้คือทรายที่ถมไปแล้ว นี่นะครับลายหิน9ช่องก็หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ถม นะแล้วก็ เดี๋ยวจะก่อตรงนี้ใช่ไหมหรือเปล่าไม่มั่นใจก่อขึ้นการไว้ ส่วนต้นไม้ก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับก็คือไม่อยากเอาออก แล้วก็ ช่างก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ ถ้าเรารดน้ำบ่อยมันก็ไม่มาใต้บ้านอยู่แล้ว นี่นะก็เสมอเท่านี้ นะครับ เดินดูกัน ก็ พอทำเป็นทรายแล้วก็ค่อยน่าเดินหน่อย อ่าฮะ อันนี้กระถางก็เดี๋ยวก็คงทิ้งแหละ แล้วก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอุปสรรคกับการ ฉีดปลวกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นไหม แต่ว่า ช่างปลวกก็คง มีที่ฉีดเข้าไปแล้วมั้ง โอเค ต่อมาก็คือไอตัว ตรงนี้ที่ ทำแตกไป ก็ ได้เอาออกไปแล้ว แล้วก็เปิดตรงนั้นให้โล่งแทนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบ่อข้างใต้ ก็ต้องระวังเหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังก็คือ เริ่มปูหินไปบ้างแล้ว อันนี้ก็คือกบไอ้ที่เป็นรูไปหมดแล้วนะครับ อ๋อ แล้วก็อันนี้นะครับที่ทำ ก่อขึ้นมากันไว้ เดี๋ยว maintenance ก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนตรงช่วงนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวมาทำต่อพรุ่งนี้แล้วก็ปูไปได้บางส่วน นะ ก็จะเว้นร่อง ช่องไว้แล้วเอาหินโรยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหินโรยนะ เหมือนกัน ประมาณนี้จ้ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทีมช่างที่มานะครับ ขึ้นให้ ติ๊งตอนนี้ติดต่อได้ โอเคสำหรับวันนี้วันแรกไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันวันที่2โอเค ก็อันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่ทางช่าง เขาได้ทำการปูพื้นให้เรานะครับ แต่ปูเป็นยังไงบ้างก็ ไปดู นี่นะครับ ข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิม แต่แผ่นตรงนี้หายไปเยอะแล้วนะครับ กำลังเดินไปดู อันนี้ก็คือฝาท่อ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ โอเค แผ่นนี้คือเอาไว้คุมดินก็คือคุมพวกหญ้านะครับ ไม่ให้หญ้ามันขึ้นเนาะส่วนอันนี้เดี๋ยวก็เอาทิ้งแหละ ฮะ ก็อันนี้เป็นรู ที่เอาไว้ฉีดปลวก ก็นี่นะครับ ปูมาถึงประมาณนี้ก็คือครึ่งบ้านแล้ว สวยไหม น่าจะใกล้สวยแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังว่ามันเป็นยังไง ส่วนพวกที่ เป็น เขา ฉีดน้ำไว้เหรอ เขาฉีดน้ำไว้ ส่วนพวกที่เป็นฝาท่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอน ตอนที่ทำเสร็จจะมาตัดในส่วนที่เป็นหลุมเป็นท่อไว้นั่นเองนี่ไง เห็นไหมเดินง่ายเดินสะดวก ก็เดี๋ยวข้างๆก็จะโรยหินนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย รู้สึกตรงนี้จะมีที่ฉีดปลวกหนึ่งจุดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องแคปรูปแล้วก็ส่งแจ้งเข้าไปนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเผื่อไว้ก็เดี๋ยวก็คงต้องขุดออกมาเหมือนกันก็คือสองจุด นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วปัญหาก็อยู่ตรงนี้นะ เวลาน้ำมันไหลลงมาแรงก็จะลงตรงนี้ ก็พอเป็นแผ่นปูนแบบนี้ก็น่าจะไม่กระทบอะไรมากนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวจะแจ้งทางช่างไปว่าเว้นไว้ให้หน่อยสำหรับตัวที่รูฉีดปลวกนะครับใต้บ้านเนาะโอเคสำหรับวันนี้เหรอดีวันที่3กลับมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่นะครับ หินหมดครับเอาง่ายๆคือพอมาทำแถวนี้นะครับ ช่างเขาก็สั่งหินจากร้านที่เขาไม่เคยสั่งมาก่อนนะแล้วก็พอสั่งจากร้านที่ไม่เคยสั่งมาก่อนอ่ะมันก็กลายเป็นว่าไอ้ที่เขาคำนวณปริมาณมามันไม่พอไงก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาอีกทีคือวันที่17หน้านะครับนี่อันนี้ก็คือปิดรูฉีดปลวกนี่นะก็ประมาณนี้ก็ดูโล่งดีแล้วก็นี่ก็ขุดรูฉีดปลวกให้ผมแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนั้นก็เป็นรูฉีดปลวกแล้วก็รูฉีดปลวกนะครับส่วนตัวท่อระบายก็เดี๋ยวทางวันที่มาทำให้แล้วก็หินโรยข้างๆนะโอเคช่วงนี้มันช่วงสงกรานต์ด้วยแหละมันก็เลยมีแต่ร้านที่ปิดนะครับร้านประจำของช่างเขาก็จะปิดหนีหายไปหมดประมาณนี้อ่ะดูดีขึ้นไหมพอเป็นหินแบบนี้ดูดีขึ้นไหมเนาะยังสวยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมาอีกแล้ววันนี้วันที่22 เมษายนนะครับก็มาตามงานเรื่อง ทำบ้านกับปูพื้นกระเบื้อง ไปดู ก็วันนี้เขามา เขาเรียกอะไร เจาะเป็นตัวฝาท่อนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนที่พี่เขาไม่อยู่แล้วกัน ตอนนี้เข้าบ้านก่อน ตอนนี้เที่ยง โดดงานมา เอ้ย ลางานมานะครับ เดี๋ยวมาแอบดูอันนี้นะครับ ที่เขาทำกระเบื้องเป็นฝาท่อให้เรานะครับ แล้วก็เอาแท่นฝาท่อขึ้นมา เพื่อให้มันประสานกันที่ดีนะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องฝาท่อ และตัดเจีย ว้าว สุดยอดเลย โอ้ย กินข้าวดีกว่า นี่ ร้านอะไรวะ ร้านป้าตรงโลตัสอะ ไม่รู้เหมือนกัน ร้านตามสั่งกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ อร่อยครับ ไปลองครับผม ไปดูกัน อ้าว โธ่ ดันล็อก ดูกันวันนี้ทำอะไรไปบ้าง ปิดตู้ก่อน โอ้ย ชีวิต อันนี้ก็คือเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่าวันนี้พี่ช่างมาทำฝาท่อใหม่ให้เรานะครับ เนี่ย นี่นะ ฝาท่อใหม่ ก็คือทำฝาท่อให้เปิดได้ นี่นั่นเองนะครับ นี่คือตัดฝาท่อนะ ร้อนนะ ทำไปร้อนไปสงสารเหมือนกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ตัดได้เก่งมาก อันนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือเปิดไว้อยู่แบบนี้ เพื่อ นี่ข้างล่างเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดินไปก่อน โอเค โอเค โอ้ เอ๊ะ หรู ทราย อันนี้ทั้งหมด โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ ไม่ใช่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าอ๋อเพิ่งมีมอเตอร์ไซค์ผ่านไป เรา จะไปดูกันว่า บ้านเราเมื่อปรับปรุง ตรงนี้เสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันครับนี่นะครับก็เริ่มจากหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ ก็จะมีหินสีดำวางเรียงกัน เป็นทางกั้นนะครับแล้วก็ทรายโรย เสร็จแล้วก็เอาหินโรยนะครับ นี่นะครับนี่ แบบสวยๆสับๆเดินไปดูกัน ในส่วนนี้ก็จะเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือทั้งขยะ แล้วก็ส่วนนี้ หน้าตา ประมาณนี้ ฮะ โอเค ตรงนี้ก็ที่เคยเป็นหญ้านะ แล้วก็ทำฝาท่อไว้ฝาท่อมี ตรงนี้หนึ่งนะครับ ส่วนไอ้ตรงถังขยะก็คือปิดไว้เพราะมันจะได้สวยงาม แล้วก็ตรงนี้สอง ตรงนี้สาม ตรงนั้นสี่ โอเคแล้วก็ นี่คือหลังบ้านนะครับ แบบนี้ ทำให้หลังบ้านมัน เดินสะดวกแล้วก็น่าเดินมากขึ้นนะ น่าเดินด้วยแล้วก็กล้าเดินด้วยนะครับ แล้วก็ตรงท่อนี้อีกนะครับ ก็ปูนนี้ด้วยนะ ฮะ นี่นะ โอเค นี่สำหรับอีกจุดหนึ่ง นะจ๊ะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเวลาฝนตกหนักอะ ไอ้น้ำที่มันหล่นลงมาเนี่ย จะทำให้พื้นเป็นอะไรหรือเปล่านะ ก็คงไม่เป็นหรอก โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ สนใจก็เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์กับเพจของช่าง ชื่อช่างต่อ นะครับไว้ให้ด้านล่างนะครับชื่อเพจว่างานดีทวีทรัพย์ ราคาไม่แรง ที่เห็นทั้งหมดนี้ไม่เกิน สำหรับผมนะไม่เกิน6 ประมาณนี้แต่ก็ไปต่อรองกันเองนะครับเพราะว่าแล้วแต่พื้นที่บ้านด้วย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ